สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนก็กลับมาเจอกับป๊อปอายในหัวข้อใหม่นะคะ นั่นก็คือเปิดกล่องรีวิวค่ะ เย้คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปที่ป๊อปอายเนี่ยมาเปิดกล่องของที่ทางแบรนด์ส่งมาให้นะคะ นั่นก็หมายความว่าป๊อปอายเนี่ยไม่ได้เสียตังค์ซื้อมาเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเอามาเปิดกันเนี่ยคือป๊อปอายจะเอาไปลองใช้ก่อนอย่างน้อยก็ต้องสักครั้งถึง2ครั้งก่อนที่จะมาพูดกัน
Okay.
เพื่อที่ว่าจะได้รู้ว่าของชิ้นนี้เนี่ยเหมาะกับคนแบบไหนสภาพผิวแบบไหนนู่นนี่นั่นนะคะโอเค อย่างวันนี้เนี่ยป๊อปอายเอามาเปิดกัน 5 กล่องนะคะ คลิปก็จะได้แบบว่าไม่นานจนเกินไป โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปดูกันดีกว่าค่ะไปเลย ค่ะก็มาเริ่มกันที่ห่อแรกนะคะ ก็จะเป็นห่อนี้เลย อันนี้เป็นบริษัทของเซซ่านะคะ บริษัทนี้เขาก็จะนำเข้าเครื่องสำอางของแบรนด์ Wet n Wild Physicians Formula นะคะ JCat แล้วก็แบรนด์ที่เพิ่งมาเปิดใหม่คือแบรนด์ Gloss นั่นเองนะคะ อันนี้เขาก็ส่งอายแชโดว์มาให้ป๊อปอายนะคะ เป็นตัวนี้ค่ะอันนี้เป็น Wet n Wild Color Icon Eyeshadow Trio นะคะ อันนี้ป๊อปอายได้หยิบมาลองใช้แล้ว แล้วก็มาแต่งหน้า How to ด้วยในลุคแต่งหน้า 3 ลุคด้วยอายแชโดว์เพียงแค่ 3 สีนะคะป๊อปอายหยิบ palette นี้ไปลองแต่งนะคะ ใครยังไม่ได้ดูนะคะ เดี๋ยวอายจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ตรงช่อง description box นะคะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้นะ ตัวนี้นะคะ เนื้อสีที่แบบดีมากนะคะ ดีงาม ตัวนี้คือราคาอยู่ที่ 199 บาท แต่คุณภาพของเขาคือแบบดีเกินราคามากๆนะคะ เดี๋ยวอายจะหยิบตัวนี้มาลองสวอชสีให้ดูกันนะคะ คือแบบแตะแค่แบบนิดเดียวสีก็แบบ ติดมาแบบดีมากนะคะ คุณภาพของเขาดี ใครที่ยังไม่เคยแบบลองก็ลองไปดูได้ที่เคาน์เตอร์ของเขานะคะ เขาจะมีตัวให้ลองเล่นอยู่เนาะ pigment ดี เนื้อสีดี ความติดทนแบบดีงามไปซะทุกอย่างเลย ค่ะ ก็มาต่อกันที่กล่องที่ 2 นะคะอันนี้มาจากแบรนด์ U-Star ค่ะ ทางแบรนด์นะคะ ก็ส่งผลิตภัณฑ์บำรุงผิวมาให้ป๊อปอายนะคะ เยอะแยะเลย ต้องขอขอบคุณทางแบรนด์ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาพูดที่ตัวแรกกันก่อนเลยนะคะป๊อปอายจะมาพูดถึงตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้จะไม่ได้อยู่ในลายเดียวกับที่เหลือนะคะ ตัวนี้จะเป็น U-Star Solar Sheet Smart Protection Sun Aqua Essence นะคะ ตัวนี้เขาจะมี SPF 50 บวก PA บวกบวกนะคะ เขาเป็นครีมกันแดดที่สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวตัวนะคะ โอเค เดี๋ยวมายเปิดให้ดู ขวดเขาก็จะเป็นสีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นสูตรแบบเนื้อเจลบางเบา มายจะลองบีบให้ดู อันนี้คือลักษณะเนื้อของเขาเห็นไหม มันแบบ เป็นเนื้อแบบเหลวๆแบบสามารถไหลได้เลย พอเราทาเข้าไปเนี่ยคือมันแบบว่าซึมซาบเข้าสู่ผิวได้แบบเร็วมากนะคะแล้วก็แบบว่าหายไปเลยไม่ทิ้งความแบบเหนียวเหนอะหนะไว้ที่ผิวนะคะซึ่งมันแบบดีมากเพราะว่าเหมาะกับอากาศช่วงหน้านี้เดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็ฝนยิ่งแบบช่วงฝนตกนี่คือมันแบบเหนียวเหนอะหนะตัวมากถ้าใช้ครีมกันแดดที่มันแบบหนาๆเหนียวเหนอะหนะเนี่ยคือมันจะแบบไม่โอเคมากนะคะตัวนี้นะคะป๊อปอายคือแบบชอบมากมีความดีงามนะคะแล้วเขาก็มีคุณสมบัติไม่ใช่แค่เป็นแค่ครีมกันแดดนะคะตัวนี้เขาบอกว่ามีบำรุงในตัวด้วยนะคะเขาบอกช่วยป้องกันรังสี UV จากแสงแดดเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะดูแลป้องกันผิวจากริ้วรอยที่เกิดจากรังสี UV ได้ตลอดวันนะคะแถมช่วยฟื้นบำรุงผิวที่ถูกทำร้ายจากแสงแดดนะคะแล้วก็มอบความชุ่มชื้นให้กับผิวนะคะแล้วก็ป้องกันการระคายเคืองด้วยคือแบบดีงามมากๆตัวนี้คืออายเคยเขียนรีวิวไว้ใน Facebook ด้วยนะคะคือตอนนี้ Facebook กับอายถ้าตัวไหนดีอายก็จะมาบอกต่อกันเนาะก็จะเป็นแบบของดีบอกต่ออะไรเงี้ยตอนนี้บอกอายก็ไปบอกกันแล้วใน Facebook นะคะลองเข้าไปดูกันได้เนาะตัวนี้ราคาอยู่ที่เขามีแบบแคตตาล็อกมาให้ด้วยเดี๋ยวอายลองเปิดดูให้นะคะอันนี้459 บาทนะคะ โอเคเลยอะตัวเนี้ยดีมากนะคะโอเคมาถึงสิ่งต่อมาอันนี้จะอยู่ในลายเดียวกันหมดเลยนะคะจะเป็นพวกครีมบำรุงสูตรน้ำนมนะคะตัวแรกมาเริ่มกันที่โฟมล้างหน้าตัวนี้นะคะอันนี้เขาเป็น U-Star Milk Facial Foam นะคะอันนี้เขาจะเป็นโฟมล้างหน้าสูตรน้ำนมนะคะเขาจะมีกลิ่นหอมทุกตัวเลยจะมีกลิ่นแบบหอมออกแนวแบบความรู้สึกของอายเนี่ยมันเหมือนแบบแป้งเด็กอ่อนๆนะคะตัวนี้อายชอบนะเพราะว่าเวลาล้างหน้าแล้วเนี่ยความรู้สึกของอายเนี่ยเวลาหลังล้างหน้าแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนแบบล้างได้แบบสะอาดหมดจดดีนะคะแล้วเวลาเราแบบเช็ดหน้าให้แห้งเงี้ยหน้ามันไม่แห้งตึงอ่ะอันนี้คือข้อดีของเขาเลยคือมันไม่แห้งตึงมันแบบว่ายังสามารถทำให้แบบเนียนนุ่มได้นะคะคือสูตรของเขาเนี่ยทั้งหมดอ่ะจะเป็นเน้นทำให้ผิวแบบเนียนนุ่มอะไรประมาณนี้ด้วยแล้วก็ช่วยแบบเพิ่มความกระจ่างใสด้วยถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ราคาของเขาเนี่ยเรามาดูให้ 89 บาทนะคะราคาแบบดีงามมากเนาะตัวนี้มาถึงสิ่งต่อมานะคะอันนี้จะเป็น shower cream นะคะอันนี้เป็นครีมอาบน้ำเนาะที่เหลือเนี่ย3ตัวนี้เขาจะมี2ขนาดนะคะคือไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ไซส์เล็กคือ200มิลลิลิตรไซส์ใหญ่คือ400นะคะที่เขาให้ป๊อปอายมาเนี่ยเป็นไซส์เล็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมอาบน้ำคือตัวเนี้ยก็มีกลิ่นหอมอย่างที่บอกเวลาอาบน้ำก็รู้สึกหอมดีนะคะแต่ข้อเสียของเขานิดนึงคือโฟมเขาน้อยไปหน่อยคือป๊อปอายเนี่ยเป็นคนที่ชอบโฟมเยอะๆอะไรแบบนี้ฟองเยอะๆนะคะแต่ตัวเนี้ยฟองเขาจะน้อยไปหน่อยแต่โดยรวมเลยคือแบบโอเคคือเวลาล้างผิวออกมาเนี่ยผิวมันดูแบบเรียบเนียนนุ่มแบบนุ่มดีอะคือมันดูนุ่มชุ่มชื้นดีนะคะมันแบบไม่แห้งกร้านบางตัวคือล้างออกมาแล้วผิวจะดูแบบแห้งๆใช่ไหมแต่เนี้ยให้ความชุ่มชื้นค่ะแล้วก็ราคาของเขานะคะตัวนี้ขนาดเล็กเนาะจะอยู่ที่79 บาทนะคะแต่ขนาดใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่ 149 บาทนะคะโอเคมาถึงอย่างต่อมานะคะอันนี้จะเป็นแชมพูก็คือยาสระผมนั่นเองนะคะนี้เป็น U Star Milk Shampoo นะคะนี้ก็จะเป็น สูตรน้ำนมอีกเช่นกันก็จะมีกลิ่นหอมของน้ำนมตอนนี้เขาบอกว่าสรรพคุณของเขาก็คือจะเป็น แชมพูสูตรน้ำนมเข้มข้นอุดมไปด้วยโปรตีนจากน้ำนมนะคะแล้วก็เส้นไหมและข้าวสาลีช่วยบำรุงผมให้แข็งแรงเรียบเนียนคงความนุ่มชุ่มชื้นเงางามเป็นประกายเหมาะกับทุกสภาพผมนะคะตัวนี้คืออายได้แต่แชมพูมาแต่ครีมนวดไม่ได้มานะคะถ้าได้ครีมนวดมาอายว่าน่าจะแบบ ผมนี่นุ่มแล้วก็หอมกันไปเลยนะคะราคาอยู่ที่แชมพู89 บาทนะคะแต่ถ้าไซส์ใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่169 บาทนะคะคือแบรนด์เนี้ยขึ้นชื่อเรื่องความหอมอยู่แล้วด้วยนะคะเพื่อนๆน้องไอก็บอกว่ามันหอม ต่อมาตัวนี้อายชอบนะคะนี้เป็น U Star Milk Body Lotion นะคะตัวนี้จะเป็นครีมบำรุงผิวนั่นเองนะคะหลังเราอาบน้ำเสร็จเราก็บำรุงผิวคือโดยส่วนตัวเนี่ยอายเป็นคนที่ผิวตัวเนี่ยแห้งมากไม่รู้เพราะอะไรไม่ว่าจะหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนเนี่ยแต่ผิวตัวมันอาจจะแห้งโดยเฉพาะตรงขาคือมันชอบแบบว่าเป็นแบบขาแตกๆเป็นขุยบ้างแต่ว่าตัวนี้พออายทาไปแล้วก็คือเขาจะให้ความนุ่มชุ่มชื่นนะคะแล้วก็หอมพอเช้าวันต่อมาเนี่ยก็คือขาก็จะแบบว่าดูแบบไม่เป็นขุยดูไม่แตกนะคะตอนนี้ก็ดีงามนะคะที่สำคัญคือป๊อปอายชอบกลิ่นของแบรนด์นี้มากเพราะว่ากลิ่นเขาหอมมากๆนะคะแล้วราคาของเขาตัวนี้อยู่ที่99 บาทนะคะตัวนี้ถ้าเป็นขวดใหญ่นะคะก็อยู่ที่179 บาทนะคะค่ะต่อมามาต่อกันที่กล่องที่3นะคะนี้ก็มาจากบริษัทเซซ่าอีกแล้วนะคะอันนี้ทางแบรนด์ส่งอันนี้มาให้นะคะก็เป็นลิปมันบำรุงปากนั่นเองนะคะตอนนี้คือป๊อปอายชอบมากๆเลยอันนี้ป๊อปอายเคยเขียนมินิรีวิวใน Facebook ไว้แล้วด้วยนะคะ เฮ้ยแค่แบบเปิดกลิ่นมาเปิดขวดมาก็ได้กลิ่นแล้วนะคะเดี๋ยวไมหยิบออกมาให้ดูอันนี้เขาส่งมาให้ทั้งหมด4ชิ้นนะคะจะเป็นหน้าตาแบบนี้ คือแบบไอแกะออกมาดมทุกกลิ่นแล้วนะคะอันนี้ ป๊อปอายเอาไปใช้เพราะว่าตอนนี้ชอบอันนี้มากอันนี้จะเป็นกลิ่นแบบ watermelon นะคะจะแตงโมหน่อยแล้วเขาก็จะมีอีกอันหนึ่งอันนี้จะเป็นลิปบาล์มเหมือนกันนะคะนี้ก็จะเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ครีมนะคะแล้วเขาก็จะมีกลิ่น อันนี้ก็เป็นลิปมันเหมือนกัน อันนี้จะเป็นกลิ่นส้มนะคะแล้วก็อันนี้เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่นะคะคือแบบมีความดีงามมากตอนนี้อายใช้อันนี้อยู่ คืออายเนี่ยจะใช้ก่อนแต่งหน้านะคะแล้วก็ก่อนทาลิปด้วยนะคะแล้วก็ก่อนนอนด้วยนะคะคือนางมีความแบบหอมมากหอมมากจริงๆคือครั้งแรกที่อายลองใช้ตัวเนี้ยคือทาไปใช่ไหมแล้วกลิ่นมันหอมแล้วอายก็เลยอยากรู้ว่านางมีรสชาติหรือเปล่าก็เลยแบบเอาลิ้นน่ะลองแตะๆดูที่ปากดูเฮ้ยนางมีรสเหมือนเป็นรสแบบหวานๆนะแต่ว่าอายไม่รู้ว่าเขากินได้ไหมแต่ก็น่าจะเข้าปากได้อยู่เนาะอายก็ลองแบบ เฮ้ย นางมีแบบ รสชาติเหมือนหวานๆแล้วก็กลิ่นหอมคือตอนแล้วไอชอบตัวนี้มาก โอ้ยดมแล้วแบบ หอมอ่ะคือมันหอมนะคะตอนนี้ก็หยิบมาใช้ทีละอันเนาะก็เอาอันนี้มาใช้ก่อนเพราะว่าชอบที่สุดก็คือกลิ่นนี้เนาะค่ะแล้วตัวนี้นะคะเขาก็มีขายที่ วัตสันแล้วก็บูธนะคะก็ลองไปหาซื้อดูกันได้นะคะค่ะมาต่อกันที่กล่องที่4นะคะอันนี้ก็มาจากแบรนด์ Beauty Cottage นะคะก็จะเป็น แบรนด์ที่ขายอยู่ในร้าน Beauty Buffet นะคะจะเป็นอีกลายหนึ่งของเขานั่นเองเนาะอันนี้เขาก็ส่งพวกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวครีมอาบน้ำน้ำหอมมาให้นะคะเยอะแยะมากมายขอบคุณทางแบรนด์ด้วยนะคะโอเคเรามาดูกันที่ตัวแรกเลยจะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้เป็น Beauty Cottage Victoria Romance Memory of Love Perfume Shimmer Glow Buzz Cream นะคะตัวนี้ก็เป็นครีมอาบน้ำที่มีกลิ่นหอมออกแบบดอกไม้อ่อนๆนะคะคือทั้งลายเนี่ยเขามีกลิ่นหอมเหมือนกันเลยคือออกแนวแบบดอกไม้อ่อนๆนะคะตัวนี้คือป๊อปอายใช้สลับกับของ U Star นะคะตัวนี้จะใช้ตอนเช้าเนาะแล้วก็ U Star เนี่ยจะใช้ตอนกลางคืน ตัวนี้คือเขาก็ฟองไม่ได้เยอะเหมือนกันแต่ว่ามายรู้สึกว่าชอบตัวนี้นะเพราะว่าเขามีความแบบข้นๆดีอะกันที่ตัวที่2นะคะตัวที่2ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็น Shimmering Glow Body Essence นะคะตัวนี้ก็จะเป็นครีมบำรุงนี้อาจจะใช้ตอนเช้านะคะเอาเนื้อออกมาให้ดูอันนี้เขาจะเป็นเนื้อแบบสีแบบทองทอง เห็นไหม แล้วพอเราทาลงไปเขาเหมือนจะมีแบบ shimmer ระยิบระยิบระยับอยู่ด้วยนะคะเนี่ย พอทาลงไปแล้วเขาก็จะเหมือนแบบมี shimmer shimmer ด้วยนะคะพอตัวต่อมานะคะตัวต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมของเขาคือเขาจะเป็นกลิ่นแบบเหมือนกันเลยก็คือจะเป็นกลิ่นแบบออกแนวแบบดอกไม้ดอกไม้ใครชอบกลิ่นนี้ก็น่าจะชอบนะคะ หน้าตาแพ็กเกจของเขาเป็นแบบนี้คือแพ็กเกจเขาดูดีมากคือ ไม่อยากทิ้งเลยดูดิดูกล่องเขา มันเสียดาย <laughs> มันเสียดายนะคะตอนนี้ประมาณ ลองใช้แล้วนะคะเดี๋ยวฉีดอีก อันนี้ประมาณได้ลองใช้แล้วความติดทนของเขาเนี่ยก็อาจจะแบบไม่ได้ติดทนทั้งวันนะคะก็อยู่ได้ประมาณสัก 3-4 ชั่วโมงมันก็จะแบบค่อยๆจางหายไปนะคะเพราะว่าราคาของเขามันก็ไม่ได้แพงด้วยนะคะสำหรับแบรนด์นี้เนาะต่อมา ก็จะเป็นตัวนี้นะคะอันนี้จะเป็น Beauty Cottage Victoria Romance Memory of Love Hand Cream นั่นเองนะคะเป็นครีมบำรุงมือนะคะ คือครีมบำรุงมือของเขาก็ค่อนข้างดีเลยเพราะว่าซึมเข้าสู่มือของเราได้แบบรวดเร็วนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะก็คือพูดถึงครีมบำรุงมือเนี่ยป๊อปอายก็เป็นคนที่แบบมีครีมบำรุงมือค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะทุกแบรนด์เนี่ยก็จะทำออกมาได้แบบค่อนข้างแบบดีเหมือนกันนะคะ แต่จะต่างกันก็คือเรื่องของกลิ่นซะมากกว่าเนาะว่าแบรนด์นี้กลิ่นแบบนี้แบรนด์นั้นกลิ่นแบบนั้นอะไรแบบนี้เนาะตัวนี้ก็จะเป็นกลิ่นแบบหอมอ่อนๆแบบดอกไม้ดอกไม้นะคะตัวนี้ก็ใครชอบก็ลองไปเล่นดูกันได้นะคะมาถึงตัวสุดท้ายนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะตัวนี้จะเป็นน้ำหอมแบบครีมนะคะแต่ตัวนี้ป๊อปอายยังไม่ได้ลองใช้เพราะว่า ป๊อปอายจะเผื่อว่าได้เก็บไว้แจกกันด้วยนะคะตัวนี้ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะจะเป็นน้ำหอมแบบครีมก็คือสามารถเอาใช้เฉพาะจุดได้อย่างเช่น บริเวณคอหรือว่าบริเวณช่วงแขนเขินอะไรแบบนี้นะคะเขาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ กลิ่นเขาก็จะมีลักษณะกลิ่นเหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นกลิ่นแบบหอมดอกไม้อ่อนๆนะคะสำหรับตัวนี้ป๊อปอายก็เลยแกะน้ำหอมขวดนั้นมาแล้วก็เลยเก็บขวดนี้ไว้แล้วกันเนาะจะได้เผื่อแบบ เวลาเอามาทำ giveaway ก็จะได้มีไว้แจกกันเนาะค่ะมาต่อกันที่แบรนด์สุดท้ายนะคะนี่จะเป็นถุงเนาะอันนี้จะมาจากแบรนด์ Gloss Cosmetics นะคะที่ป๊อปอายบอกว่าเขาเพิ่งเข้ามาเปิดใหม่ตอนนี้มีอยู่1สาขาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวชั้น1ตรงโซนเครื่องสำอางนั่นเองนะคะวันนั้นเนี่ยคือป๊อปอายได้ไปร่วมงานนะคะเขาก็เลยแบบให้ถุงเครื่องสำอางมาอันนี้ก็จะมีพวก อันนี้จะเป็นตัวแรกนะคะจะเป็น อายแชโดว์ palette ของเขาตัวนี้จะมี9สีนะคะซึ่งเขาจะมี palette แต่ละ palette เนี่ยเขาจะมีแบบโทนที่แบบแตกต่างกันไปนะคะอย่างอันนี้เนี่ยเขาก็ให้มาเป็นโทนประมาณนี้เป็นโทนที่สามารถ ใช้ได้ในแบบ everyday นะ สีสวยคือป๊อปอายอะลองแล้วนะคะตัวนี้มีสีแบบ pigment ดีสีสวยนะคะ เดี๋ยวอายลอง swatch ให้ดูนิดนึงคือ palette เนี่ยเขาจะมีทั้งเนื้อ matte แล้วก็เนื้อ shimmer คือเนื้อเขามีความนุ่มนะคะ แล้วก็สีสวยด้วย สีแบบดีงามด้วยนะคะตัวนี้คือเป็น palette ที่อายชอบมากเพราะว่ามันเป็น palette ที่ไม่ใหญ่มากมันกระทัดรัดเล็กๆแล้วก็มาถึง9สีด้วยกันนะคะค่ะก็มาต่อกันที่ตัวที่2นะคะตัวนี้ก็จะเป็น primer ของเขาตัวนี้จะบอกว่าดีงามมากนะคะคือแบบดีอีกแล้วเหรอคือมันดีจริงๆเพราะว่าป๊อปอายได้ลองใช้ไปแล้วคือช่วงเนี้ยป๊อปอายเป็นคนที่ชอบกินหมูกระทะมากไม่รู้ทำไมคือแบบชอบมากกินบ่อยมากๆแต่ว่าจะไม่ได้ไปกินที่ร้านก็คือสั่งเป็นชุดมากินที่บ้านแล้วมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยคือป๊อปอายไปบ้านพี่นะคะก็จะแบบสั่งหมูกระทะมากินแล้ววันนั้นแต่งหน้าก็ใช้แบบรองพื้นปกติที่เราชอบใช้แต่ว่า ใช้ primer ตัวนี้ไปเพราะว่าอยากลองนะคะก็เลยใช้ไปพอเสร็จปุ๊บก็ไปกินหมูกระทะปกติกลับมานะคะคือไม่มีการเติมหน้าอะไรทั้งสิ้นเนาะก็ไปส่องกระจกเนาะก็แบบเฮ้ยทำไมหน้ายังแบบดูแบบเนียนเด้งอยู่เลยอะแต่อาจจะมีแบบฉ่ำๆขึ้นมาแต่แบบ มันดูสวยอยู่อะคือมันดูเป็นงานผิวที่ดีอะไรแบบเนี้ยคิดในใจแบบเฮ้ยทำไมหน้ายังดีอยู่ทั้งๆที่ก็ยังใช้รองพื้นตัวเดิมปกติถ้าใช้ตัวเดิมกลับมาก็ต้องแบบว่า มันเยิ้มไปแล้วนะคะหรือว่าคิดอ๋อ ลองใช้ primer ตัวนี้นี่เองคือมันสามารถคุมมันได้ดีงามมากลองบีบมาให้ดู เนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะเป็นเนื้อแบบ เจลๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ทาไป ดีงามนะคะสำหรับตัวนี้ โอเค อย่างต่อมานะคะจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็น Lumidrop นะคะก็คือจะเป็นไฮไลท์แบบเนื้อครีมนะคะเนื้อ liquid ที่เราแบบว่าเอามาใช้เฉพาะจุดนั่นเองเนาะตัวนี้ก็มีความดีงามอีกแล้ว คือดีงามอีกแล้วเหรอตัวนี้คือป๊อปอายได้เขียนมินิรีวิว ของดีบอกต่อไปแล้วใน Facebook นะคะคือมันมีความดีงามมากเพราะว่ามันเป็นไฮไลท์ที่แบบสวยงามนะคะนี้เป็นเบอร์ 02 วานิลานะคะเขาจะมีหลายสีอยู่เหมือนกันเนาะแต่อายลองบีบให้ดูเนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อแบบนี้ คือเวลาทาบนมือเนี่ยอย่างป๊อปอายทาไปเงี้ย มันจะเห็น shimmer แบบว่าเหมือนจะมีแบบ shimmer เงาเงาเม็ดใหญ่ๆนิดนึงแต่พอทาที่หน้ามันดูเป็นงานผิวที่เหมือนดูแบบ glow สวยอะนึกออกไหมมันดูแบบว่าผิวสวยขึ้นมาเลยอะป๊อปอายคือแบบ เฮ้ยตอนทาที่หลังมือเนี่ยมันจะเห็นแบบเหมือนมี shimmer เยอะแยะเยอะแยะแต่ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะคะแต่ว่าพอทาไปที่หน้าผิวมันดู glow แบบสวยอะมันดูสวยมันดูแบบ บอกไม่ถูกอะตัวนี้คือแบบดีงามมากต่อมามาต่อกันที่สิ่งต่อมานะคะนั่นก็คือลิปสติกนั่นเองนะคะนี้เขามีมาให้2รุ่นนะคะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเนื้อ matte นะคะเขาบอกเป็นรุ่นเนื้อ matte แต่ความคิดป๊อปอายเนี่ยคือตัวเนี้ยเป็นเนื้อที่ป๊อปอายชอบนะกำลังดีเลยคือมันแบบไม่ matte สนิทจนแบบตกร่องเป็นขุยอะคือป๊อปอายเป็นคนปากแห้งแต่เป็นคนแห้งแบบปานกลางยังไม่ถึงกับลอกขีดสุดนะคะถ้าใครที่แบบปากแห้งแบบลอกขีดสุดก็แนะนำให้ทาลิปมันก่อนแต่ว่าอายเป็นคนที่ปากแห้งระดับปานกลางนะคะก็ทาไปแล้วมันไม่แบบไม่ตกร่องไม่เป็นขุยอะไรเงี้ยมันเป็นเนื้อเหมือนแบบ creamy matte นิดนึงอะความรู้สึกของอายนะวันนั้นอะอายก็ลองใช้ตอนที่ไปกินหมูกระทะนั่นแหละวันที่ใช้ลอง primer ก็อยากลองลิปสติกเขาด้วยนะคะก็ใช้เบอร์01กับ04ไปวันนั้น เดี๋ยวอายลองปาดเนื้อให้ดูแล้วกันอันนี้จะเป็นเบอร์04นะคะอันนี้แบบอายเอาทาไว้ในปากนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งจะเป็นสีเบอร์1ก็จะเป็นสีแบบนูดๆนะคะนี้แบบอายเอาทาให้ทั่วปากก็เป็นการทาปากแบบ ombre นิดนึงเนาะ ก็จะเป็นสีแบบนูดๆแบบนี้นะคะ คืออายลองทาไปแล้วชอบลักษณะเนื้อของเขานะคะส่วนเรื่องความติดทนเนี่ยด้วยความที่ว่าอายอ่ะถ้าใช้ในชีวิตประจำวันที่แบบไม่ได้กินอะไรหนักหน่วงมากก็ติดทนดีนะคะแต่ถ้าอย่างว่าอายเนี่ยไปกินแบบหมูกระทะวันนั้นคือแบบกินแบบหนักมากนะคะก็อาจจะแบบหลุดไปบ้างนะคะมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะแล้วก็อีกสีหนึ่งนะคะอันนี้จะเป็นสีเบอร์10นะคะชมพู เข้มๆแบบนี้นะคะ เลือดหมูเลือดหมูนิดนึง แล้วก็อีกอันนึงจะเป็นสีเบอร์ 9 นะคะนี่จะเป็นชมพูพิงค์เลยแหละ ตรงนี้จะเห็นไหม นี่ นะคะ อันนี้ก็เนื้อของเขาเนี่ยไอชอบ ส่วนเรื่องความติดทนอย่างที่บอกว่าถ้าไม่ได้แบบกินอะไรหนักหน่วงก็ติดทนดีนะคะ แต่ถ้ากินอะไรที่แบบหนักหน่วงมาก มันก็อาจจะมีหลุดหายไปบ้าง มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ต่อมามาต่อที่ลิปอีกสูตรหนึ่งนะคะ นี่จะเป็นลิปชาย อันนี้ป๊อปอายก็ลองใช้ไปแล้วอีกวันหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็เป็นวันที่กินหมูกระทะอีกแล้ว คือบอกแล้วว่าช่วงนี้ชอบกินหมูกระทะนะคะ ก็จะเป็น2สีนี้เขาให้มา2สีก็จะมีสีแดงกับสีชมพูนะคะวันนั้นป๊อปอายลองใช้สีชมพูไป ก็จะเป็นสีแบบนี้เนาะ ตรงนี้เนาะ นี่เป็นชมพูแบบแป๊ดๆแบบนี้แหละ คือตัวนี้ดีงามนะคะ เป็นเนื้อชาย ใครที่ปากแห้งจัดแนะนำนะคะ ตัวนี้แล้วก็สีติดทนดีด้วย กินหมูกระทะแล้วยังรอดอยู่ได้อะคือมันยังติดทนอยู่บ้าง แต่มันก็มีหลุดไปบ้างแหละ แต่ว่าก็ยังโอเคอยู่ คือใช้ในชีวิตประจำวันก็คือติดทนดีเลยแหละนะคะ สีนี้สีชมพูเป็นเบอร์ 7 นะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งสีนี้เป็นเบอร์ 10 สีแดง สีแดงนี้นะคะ เฮ้ยแค่แบบปาดติดเดียวมันก็แบบสีออกมาดีขนาดนี้ แล้วอันนี้เขาเป็นแบบหมุนนะคะ ไม่ใช่แบบเหลา ต่อมาอย่างสุดท้ายนะคะ ที่อายได้มาเนี่ย ก็จะเป็นตัวนี้นะคะอันนี้เป็นอายแชโดว์แบบ stick นะคะ ก็เป็นแบบเนื้อครีม ตัวนี้เขาบอกเป็นสูตร waterproof ด้วย พอลองสวอชสีเล่นนะ ดูดิ เนื้อคือแบบ เป็นเนื้อครีมที่แบบดีมาก ดีอีกแล้ว เนี่ยคือแบบปาดแค่แบบจึกเดียวรู้เรื่องเลยนี่สองสีนี้นะคะ จะเป็นสีเทาเป็นเบอร์ 12 นะคะ แล้วก็สีน้ำตาลเป็นเบอร์ 11 นะคะ เฮ้ย อันนี้คืออยากจะบอกว่าเป็นแบบหมุนนะคะ แบบหมุนใช้ตัวนี้ดีงามมากนะคะ ก็จบกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปเปิดกล่องรีวิวค่ะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กันได้นะคะ แล้วก็สามารถเข้าไปติดตามป๊อปอายเพิ่มเติมได้ที่ Facebook แล้วก็ Instagram ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ป๊อปอายก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วก็กลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย